โอเคพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาหาอ้ายเพิ่นอีกแล้วกินกาแฟนำกันมื้อนี้พี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปรับไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อไป
แต่คืออยู่สวิตนี่ภาษีนี่แพงหลายแพงแพง
แพงบ่
แพงกว่าไทยหลายเท่า
โอ้ยแพงกว่าไทยหลายเท่าแล้วก็เขาจะแบบนี่แหละเมืองเขาถึงเจริญ
แต่ว่า
เพราะว่าเขาเสียภาษีหลายเขาก็ไปพัฒนาประเทศนะ
แพงกะ
อ๋อ
คุณภาพชีวิตมันก็สิ
อ่าดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีดีดีทุกอย่างแหละเขามีพร้อมทุกอย่างเขานะ
ดีอยู่ มีตึกมีหยังคือกันบ่
มี คือจังบ้านผมยังสิก็เป็นตึก มันตึกสามชั้น
คอนโด คอนโด
เป็นแม่นแม่นเขาเรียกว่าคอนโด
อ๋อ
แต่ว่า
ถือว่าสุดยอดอยู่ เลขที่เอ้ย คิวที่58
แม่เนี่ยเพิ่นจะเอิ้นเด้อฟังเด้อ <laughs> ฟังใส่กัน
ฟังเด้อเพิ่นเอิ้น
ฟังต้องฟังจื่อไว้
เออ
ต้องเป็นตามคิวอะ
จำไปต่อบัตรเจ้าน่ะ
<laughs>
คิวยาวอยู่นี่
เขาผ่านไปคิวหนึ่งอยู่แล้วเว้ย ไปจองคิวก็บ่ได้
แม่นบ่
แม่นพลาดไปคิวหนึ่ง
กะย่า กะย่าดอกเฮาไปเสริมดวงก็บ่ได้เสริมก็แสดงว่าดวงเฮาน่ะมันแฮงเกิน
<laughs>
แม่นแบบว่าคันสิเสริมแล้วมันสิทะลุน่ะ
เออ
มันสิทะลุเพดาน
อ๋อจำนี่ก็พอ
พอแล้ว
เพิ่นได้บัตรคิวซับ
มานแล้วซำนี้ก็ได้
<laughs>
ถือว่าสุดยอดอยู่
แต่ว่าของผมก็ถือว่าบ่ปานใดอ่ะดวงแต่ก็เลยไปขอพรเพิ่นแล้วล่ะมื้อนี้ไปขอเพิ่นแล้ว
โอ้โห
ไปขอหลายอย่างอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นๆขอหลายอย่างอยู่ใน
ตามบ่อน
เฮาอันนั้นของเฮานั่นล่ะ จักจะไปตามนั้นหรือบ่แม่นก็ แล้วแต่เพิ่นเนาะเฮาก็คือขอเพิ่นไปซื่อ
ถึกเลขก็พอแล้วบัดนี้ บ่ขอหยังหลายแล้ว
เจ้าชื่อเลขหยัง
421
421เจ้าเฮ็ดจังได๋จังว่า421
แบบว่าเฮาเงินเอาเงินใบพัน2,000กีบนะเฮาเอาไปลูบองค์พญานาค เพิ่นว่าลูบแล้ว แล้วมาเบิ่งเลขเพิ่นบอก
ลูกสุดเลยบ่
บ่ได้สุดเบาอีหลีโลดมันฮ้อนแฮง
<laughs>
ลูบไว้อยู่ห่มไว้
เออ
เลย ออกมาเลขนี้เลย
โดย
เลขเงินเฮาเอง
421ที่บ่เว้าดิเออเดี๋ยวผมจะไปเสี่ยงโชคนำคือกันเด้อ
421 เด้
<laughs> ทางเมืองไทยเดี๋ยวผมกลับไปแล้วจะไปลองเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวถ้าได้จะเอามาแบ่งทางนี้นำ
โอ้เนาะ
กันได้บ่ได้ค่าน้ำมันรถจักรอยู่ได้หั่นเนาะ
เออ
<laughs>
แบบว่ากาแฟนี่ ถึงสิแพงแต่ว่าบริการ ดีแล้วก็มีแอร์มีหยังให้นั่งหั้นนะเพิ่นก็เลยคิดรวมแล้ว
แอร์นั่งบ่ดึงตั้งไงนะ
แม่น เพิ่นคิดรวมกันเลย สูงแน่
ค่าที่ค่าเช่าหยังเพิ่นเนาะ
เป็นสถานที่แบบว่านั่นแน่
แม่นแม่นแม่น
มีแต่รวม
เนาะ
อยู่สาขาใดก็มีโต๊ะแบบนี้ได้นี่มีโต๊ะหมากเชือกนี่แม่นบ่
มากาแฟหั่นแหละ
เออ
นี่มากาแฟมากาแฟนี่นี่กาแฟ
ตัวนี้แหละ กาแฟกาแฟแม่น
อันนี้นี่มันเด้หมากเชือก
อ๋อนี่มาอ๋อแม่นครับแต่ตัวนี้มันกาแฟเนาะ
อ๋ออันแดงๆนี่บ่
แม่น
มักเชือกบ่นี่น่ะ
เออเป็นแหว่ๆนี่แต่ว่าเชือกมันสิใหญ่กว่านี้
เออ
มานั่นดิ
จัก มาจัง
ยัง
มาแก้นี่
มักแกใหญ่กว่านี้ไอ้ตู้เอ้ย
อ๋อตัวมันในมันล่วงแล้วมัน
อ๋อ
ลูกพี่นี่รู้จักเบิดเนาะ
แกมาแก
เอาว่าบ่บ่อยบ่ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาอยู่
เออธรรมดาอยู่ติ
บัดสุดท้ายแล้วจักสิแม่นมากหยัง
เออ แต่ว่าให้ท่านประธานสรุปว่าเป็นหมากอิหยังบัดนี้
ประธานสรุปเลย
ท่านประธานนี่บ่ฮู้หยังเลยนะท่านประธาน
แม่นท่านก็บ่ฮู้คือกันนะว่าเป็นหมากหยังนี่นะ
อ๋อเออ
เมียโทรตามจักรอบแล้วประธาน
รอบหนึงรอบหนึง
รอบหนึงว่า
รอบหนึงอ๋อบ่เป็นหยังนะครับเพิ่นอยู่นำพวกผมนะครับบ่ต้องเป็นห่วง
เออ
ดูแลให้อย่างดีเลยครับ
เนาะ
เออ
เออ
เรียกอย่างเต็มที่
ถือว่าเบิด5เหรียญนี่กินผู้ละเหรียญ ต่อห้านี่
คนละเรียน
แม่น คนละเหรียญ แสดงว่าเงิน นี่สูงกว่าเงินดอลลาร์บ่
อัน
เงินสวิสมันนะ
เงินสวิตก็ประมาณเท่ากันแล้วก็อันดอลลาร์จะแพงกว่านิดนึง ครับ
เออนะ แล้วแต่เนาะแล้ว
แม่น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 
แต่ช่วงเวลา
แม่นแม่นเงินก็ขึ้นเงินลงล่ะที่เงินขึ้นเงินลงนำ
อัตราแลกเปลี่ยน
ขึ้นมันลง
ครับ
คือกันกับอยู่ลาวตอนนี้น่ะ
แม่นบ่
ช่วงนี้เงินบาทมันก็
ลดลงจักหน่อยเนาะ
ยับลดลงอยู่
อ่า
ตามที่ว่าเราได้ เงิน
ลดลงอยู่เนาะ
แม่น ตอนนั้นว่าขึ้นพุ่งขึ้นสูงบางช่วงเนาะ
เอ๊ะอันราคามันแพงอยู่นี่บ่เห็นผู้มีผู้สาวงามบ่เนาะเนาะฮะ นั่นนั่นนั่น
หากอยู่นี่นะเข้ามาอยู่นี่บ่กล้าสิหยอกไผดอก
เด้อ
ฮะ
ทีมเฮาเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> มันบ่คือบ่
แม่นหยอกก็บ่คือแบบว่า
อ๋อ
ว่าจะ
คือแบบว่าเพิ่นค่อนข้างจะ มีน่ะ
แม่นแม่นแม่นเข้าใจผมแม่นแม่น
ถ้าเข้ามานี่น่ะ ก็เลยแบบบ่กล้า
เขาต้องมีแหละมาคนนี้ส่วนมากเขาจะเป็นคน
แม่นๆซ้ำเฮาบัดนั่นมันเกินไปเนาะ
มีจักหน่อย
แม่นบ่กล้าหยอก
อ๋อ
แบบว่ายันหยอกไปแล้วเขาขี่ Land Rover Land Cruiser มาเด้เฮาสิ
อ๋อ
กล้าว่าจะได้สิบ่อยากอายเขาบ่
มันก็ อายแหล้วเนาะบ่ดิ
ไปขอพรกันม่วนอยู่เนาะ
ม่วนอยู่ม่วนอยู่
แบบว่า
แม่นแม่น
เฮาได้เห็นหลายอันเฮาได้เห็นเด็กน้อยผู้หญิง เด็กน้อยผู้ชายมันนุ่งส่งนุ่งเสื้อแบบสุภาพดี
สุภาพนี่แหละผมก็เคยบอกแล้วว่านี่แหละคนที่ผมมัก
แม่น
ในการแต่งตัวลาวนี่ไปในงานผมก็บอกกับคุยกับเบาเลยเนาะว่านี่แหละที่ผมมักคือการแต่งตัวสุภาพของคนลาวดีที่สุดเลย มักใส่ผ้าถุงใส่ผ้าสบงอะไร
ใช่แพ้นะแพ้
เวลาเขาวัดไปวัดไปหยัง
แบบว่าขี่รถจักรไปก็ตามแต่ว่าเขาเตรียมใส่เบาะรถเข้าไปรถ
แม่น
เขาต้องเตรียม
สวยงามสวยงาม
คำว่าเขาสิไปวัดไปหยัง
ประเพณี
แม่น
พอบางวัดอันนี้วัดที่เขาไปนี่แบบว่าเพิ่นหากระสร้างมันเลยยังบ่มีบ่อนเฮาเอาสมมุติบางวัดที่ว่าเพิ่นสร้างรถแล้วนี่เพิ่นสิมีแพไว้ให้เฮาเด้ แพแบบว่าเฮาไปแบบว่าคือเฮาไปวัดท่านไทยมื้อนั้นเด้ แม่นมันก็สิมีบ่อนเฮาสร้างแพได้เฮา
วางไว้ให้เฮา เช่าอันนี้ให้เฮาหยอดเงินลงหั่น
ก็เป็นส่วนร่วมของวัดที่เรา
แม่นเพิ่นก็ไว้สร้าง
ฟังชื่อเพิ่น
สิแม่น
คิว58
แม่นนะ
เบิ่งอ๋อเสิร์ฟให้ประธานนี่เสิร์ฟให้ประธานนี่เออ
จะมาผมเด้อ
เออเออได้วาสนาซุมเฮาคือสูงส่งใช่ไหม
โอ้ย นี่แหละการที่ว่า
เออ
นายเรามีความสุขเลย
กาแฟซุมเฮานี่ติมีความสุข อ๋อขนาดกระดาษทิชชู่ยังมีโลโก้แบรนด์เขาเจ้านะ
โอ้แล้วบอกเลยนอนมารับได้ก่อนแค่ตอน
เป็นยังสนิทเบาๆหรอก
แก้วละหนึ่งแฟงชวิต <laughs> กินไปได้แล้วพี่น้องเนาะคักเลยแซ่บแม่น
มันมัน
นี่ยังว่าเพิ่นใส่นมให้เจ้าได้นี่
มีนม
เนาะเนาะพี่
เอาใส่นมนมข้นกว่านี้
คนกว่านี้คมกว่านี้
กินนมข้นน้ำ
อย่าบอกนะว่าบ่มักนม แต่ได้นม
บ่มักปานใดนมเฮาก็มี นมเฮาก็มี ฟังพี่น้องมาอยู่ คาเฟ่อเมซอน สุดยอดอะไรปะเนี่ยเนาะ มีแต่ว่า
อยู่พุ่นก็มี คือกันบ่มี
ญี่ปุ่นบ่มี
บ่มีบ่
จะมีสตาร์บัค
สตาร์บัค
อันกาแฟหัวหยองๆอันนี้สตาร์บัคเนาะเนาะพี่
แม่นแม่นแม่น
เบาลีฮู้จักเบิด
จักเบิดบ่
จักเบิด
<laughs>
เบิ่งในโทรทัศน์เด้ตู้
อ๋อ
อืม
เพราะว่าสตาร์บัคเฮาบ่เคยเข้าอยู่แล้วอยู่ลาวมันบ่มี
อ๋อบ่มีบ่อยู่เมืองลาว
แม่นครับ
เอา
บ่มีอ่ะ
มีแต่เมซอน
มีแต่เมซอนเนาะ
เมซอน
จักได้อยู่ใน
เมซอนก็ต้องอยู่ปั๊มน่ะต้องอยู่ปั๊มปตทจังมีเพราะว่า
เมืองนี่ ในแบบ
จันเพิ่นก็นำมาจากไทยคือกันน่ะ คือจิฟฟี่นี่คือกันเนาะต้องอยู่ปตท
แม่นแม่นคือกันคือกันเพราะว่าไอ้ปตทมันจะมี Amazon มันเฮ็ดคือกันหมดนะคล้ายๆกัน
ครับ ครับครับ ปั๊มไทยเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ ปั๊มปั๊มปั๊มของไทยน่ะ แซ่บบ่
แต่รสชาติ ต่างกันบ่
ระหว่าง Amazon ลาวกับไทยบ่ บ่ต่างคือกันคือกัน
คือกันเลยคือกันเลย
สูตรเดียวกันเพราะว่าเขาเจ้าต้องเฮ็ดสูตรเดียวกันเด้การขายการหยังเขาต้องไปฝึกแล้วก็เฮ็ดอันสูตรเดียวกัน ก็รสชาติมันก็คือกันอยู่คือกันอยู่
แตกต่างกัน แต่อยู่พุ่นนี่ มันคนละแบรนด์เนาะตัวนั้นเนาะ
แม่นแม่น
มันสิต่างกันแน่
ครับ
มันสิขมกว่านี้บ่
เพราะเด้มัน คล้ายๆกันนั่นล่ะตัวนี้กับไทยเฮาสั่ง
ว่าจะได้กินกาแฟบ่อยๆเนาะ แล้วบ่อยๆให้นั่งเป็นเจ้านายครับ บ่อยๆเองเป็นหัวหน้าใหญ่
โอ้มื้อนี้
ลุ
มีหัวหน้าใหญ่กับประธานมามื้อนี้
เออประธานเลยนะ เอาให้ผู้นี้เป็นผู้จัดการซะให้แล้วซะ
<laughs> จัดการ
เดี๋ยวเบาเลยจะเป็นเด็กเสิร์ฟซอยอันพี่เพิ่นเอง
ดีเนาะมีการ เว้ากันตลกด้วยกันก็ถือว่าดีเนาะเป็น วันนี้นะแต่ผมมาอยู่พีนี้แหละจะได้ขอเขาน้ำพี่ครับ
เออ
คนกันเองก็จะง่ายๆง่ายๆ
อันตัวหนึ่ง
คุยกันได้
หนึ่งในสมาชิก
ง่ายๆ
ต้องเอาม้ามาขี่ได้เนาะ เดี๋ยวก่อน ขี่ม้าก่อน
มันเกิดขึ้นจังไดที่มันสี่คนเกิดขึ้นมามันเกิดขึ้นมาได้จังไดครับ ว่าสี่คนนี่นะที่ทีมที่ว่ายูทูบเบอร์สี่คนนี่มันเกิดขึ้นมาได้จังไดเนาะบอกให้ฟังแน่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นแม่
ต้องเป็นม้า
จุดเริ่มต้นอยู่บ่
แม่น
ที่แรกก็ไปนำกันนี่แหละที่แรกก็ไป ผมน่ะสิไปกับพ่อแพทย์ แต่ว่าพ่อแพทย์ปัดไปกับบ่าวบอยมาก่อนแล้วนะ บ่าวบอยปัจจุไปกับผู้นี้เลยต่อกันแล้วเอามารวมกัน
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเป็นทีมงาน
ทีมงานเนี่ยไปนำกันเลย ยังเข้าใจกันเนี่ยมันก็ไป
เอ้าสวัสดี
บอดี้
เราให้มากินเนาะ กินกาแฟนะ
มาแต่บ้านแล้วมาซื้อกาแฟ เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยบ่
แม่นเป็นมาแต่ฝั่งไทยอ่ะ
เอาคุยกับเพิ่น
โดย กินกาแฟหลายนี่บ่ดีเลย
นอนไปบ่
บ่ดีกินกาแฟหลายนี่มันแบบว่าใจสั่นคือเห็นผู้สาวสาวน้อยนี่ อันนี้เริ่มใจสั่นแล้วเด้
อ๋อ
<laughs>
โอ้เห็นหน้ามาพี่สั่นรถสั่นรถหมดเลย
ใจสั่นย้อนกินกาแฟ โอ้ ทีมงานนี่
เนี่ยชิด
ผู้ใดจะประสั่นเนาะกินกาแฟแล้วเนาะทุกคนแล้วเนาะ
มันแนวสั่นเนาะ
มันมีแนวเฮ็ดให้สั่นเนาะ
บ่บอยกับสั้นคือกันกำลังย่างเข้ามาเลยนะ บ่บอย
แสดงว่า
บ่บอยกับสั้น
เออ ว่าบ่อยสั่น
สั่นบ่บ่อยหัวใจสั่นบ่
สั่นแห้งอยู่แบบนี้
เออ
เนาะกาแฟนั่นแหละคือใจสั่น
ลูกพี่ มีแต่ว่าพี่จะไปพักผ่อนบัดนี้เนาะ
แม่นครับไปพักผ่อนจักหน่อยเพราะว่า
ไปแข่งแดดมาเมื่อยเลย
แม่น
พักผ่อน มื้ออื่นล่ะ
พักผ่อน
ให้สิให้สาวบุญบ่เพิ่นพาเพิ่น
แม่นมื้ออื่นจะไปสายบุญจักหน่อย
อ๋อเพิ่นสิพาแบบว่าไป เยี่ยมผู้ที่อ้ายเคยช่วย
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
เนาะ ไปเบิ่งเพิ่น
ครับ
โอ้ก็คักคือกันเด้ ให้อ้ายไปสัมผัสวิถีชีวิตของเขาเนาะ
แม่นแม่นแม่น แล้ว
ทั้ง
เป็นจังไดโทษทีว่าหยังก็
ฮะ
แล้วเป็นจังไดอันผมก็อันซื้ออันนั้นนะที่โทรศัพท์นั่นนะ สาวแพรเป็นจังไดซุมื้อนี้
สาวแพรบ่
โอเค
โอ้เราก็อยู่ในเฮือนเราแหละไปก้นมันซอยอ้ายมื้อนั้นก็ได้ว่าจะไปถ่ายเราอยู่
อยู่ในเรือน อ๋อ อ๋อครับครับ
ครอบครัวเราก็ จักไว้ได้นะแม่เราก็บ่สบายแน่
อืม
หลายอย่างอยู่ยุ่งยากหลายอย่างอยู่
ครับ แต่โทรศัพท์เพิ่นก็ยังใช้ได้ดีอยู่แม่นบ่
แม่นเพิ่นก็ใช้หน่วยนั่นแหละ
อ๋อครับดีใจนำเพิ่นคือแต่เพิ่นมีโอกาส
แม่นแม่นครับครับ ผมบ่รู้ดอกว่าพี่นะตอนนั้นนะ ผมบ่รู้ดอกว่าเป็นพี่นะบ่รู้
บ่รู้บ่ จนเฒ่าข่อยเว้าบ่
แม่นชาวจะบอก
อ่า ขนาดหลายเห็นการสื่อสารยากก็เลยช่วยเพิ่นซื่อๆดอกบ่มีเพิ่น
แม่นครับ
พอดี ในเพื่อนของ อ้ายตอนนั้นในช่วงนั้นก็สิมีแต่ว่าบอยกับ เอาเวียงนี่เนาะ ที่เขาเป็นเพื่อนกัน
ติดต่อทางไลน์เด้เรา
ติดต่อทางไลน์บ่
น้อย
แม่นติดต่อทาง LINE เพิ่น
อ๋อ
ติดต่อทางไลน์
เพราะว่า
เพราะว่าตั้งเทื่อกับมันสิบ่ค่อยเห็นหน้าเนี่ยเนาะ
อ่าครับครับแต่ว่า
บ่ได้อ้ายเพิ่นบ่ได้อันติดต่อหยังหลายมีแต่เขียนไปเขียนไปแล้วก็ขอเลขบัญชีข้อยก็ส่งให้เอ้ยส่งให้แล้วเพิ่นอ้ายเพิ่นก็โอนมาแล้วผมก็ขอบคุณไปแล้วก็ส่ำนั้นก็แล้วเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
มันบ่คือทางเฟซเนาะ
แม่นครับบ่ได้โทรคุยกันเลยน่ะ
ทางเฟซนี่เฮาสิ เห็น
แม่น
ตัวตนเพิ่นตอนเพิ่น
เพิ่น
ขี่หมอกขี่ม้าอ้ายโพสต์ลงไปเนาะ เทื่อ
<laughs>
มันก็สิเห็นแต่ทางเฟซ
ทางเพจบ่
แม่น
อ๋อครับครับ
บ่แพทย์บ่เห็นนะบ่แพทย์บ่ได้
แม่น
บ่ได้เจ้า
บ่ได้เป็นหมู่
บ่ได้เป็นเพื่อนแต่คอยมีคอยเห็นเนาะ
แม่นบ่ได้เป็นหมู่กัน
อ๋อก็เจ้าไปแอดบัดนี้จังได้เป็นหมู่จังได้เห็น
ตอน ตอนเพิ่นมาจากพุ่นก็เห็นเพิ่นโพสต์ลง
บ่บ่อยก็เห็นบ่
ว่าเพิ่นเป็นเพื่อนกับเพิ่น
โอ้แสดงว่าบ่บ่อยบ่แพทย์ยังบ่แพทย์ผู้เดียวเนาะบ่เห็น
สุดรอดดีพอแพทย์ เอาพอแพทย์ <sighs> มีแต่ว่าไปออกบ่บัดนี้
เป็นได้บ่บ่อยแซ่บบ่
ทีมงาน ออกแล้วก็สิได้กลับคือกันบัดนี้
โอเคบัดนี้เฮาก็ได้ เดินทาง
เนาะ
กลับไป
มีแต่ว่าเจ้า ไปส่งอ้ายเพิ่นอยู่
แม่น
บนพักเนาะ
แม่นเดี๋ยวข่อยไปเอารถข่อยอยู่พุ่น
รถเจ้าอยู่พุ่นบ่
แม่น
อ๋อ
ข่อยบ่ได้ฝากเงินปล่อยท่อไว้กับเจ้าเด้
อ๋อข่อยฝากปตท
เออ
ปตทก็บ่มีคนยามเนาะแบบว่าพนักงาน
แต่ว่าอยู่แกงเหียนมีเนาะ มีบ่
มีมันมีตู้เด้มันมีตู้ อยู่นี่บ่มี
แม่น
ATM
ขอบคุณหลายๆ
บัดนี้จังใด ก็ขอบคุณอ้ายเพิ่นเนาะที่เพิ่นเลี้ยงเด้ออ้ายเด้อทุกอย่างนั่นแหละขอบคุณหลายๆเด้อ เนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเนาะเดินทางไปไสก็ปลอดภัยขี่ยนต์ก็ได้ <laughs> เคยหลับนำทางอยู่บ่ขี่ยนต์หลับอยู่บ่นอน
บ่เคยครับบ่เคยยัง
นอนหลับในยนต์ เสียงมันดังบ่อ้าย
บ่แบบเฮาก็พักเฮาเมื่อยเฮาก็พักผ่อนเอานะ
จักโมง
เฮาจักว่าโตเมื่อยเฮาก็พักผ่อนเอา
จักชั่วโมงมาแต่สวิตมาฮอดไทยนี่นั่งเครื่อง
11ชั่วโมง
ฮะ
11 ชั่วโมง
ประมาณ 11ชั่วโมง
ไกลพอสมควรเนาะ
ขนาดขี่ยนต์
ขนาดกี่ยนนะ
แต่เชิญสิขี่รถแหล้ว
สุดยอดสุดยอด
ขี่รถประมาณ2 มื้อ
แม่นๆ
โอ้ยหลายกว่านั้นอยู่ดอก
ถ้าสมมติว่าขี่รถ
บ่นับเด้2 มื้อน่ะบ่ฮอดบ่ฮอด
หลายกว่านั้นสองมื้อนี่บ่ฮอดสองมื้อนี่บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่ฮอด
แม่น
เนาะ
บ่ฮอดสองมื้อบ่ฮอดแน่นอน
โอ้
หลายกว่านั้นหลายกว่านั้น
หลายกว่า
แม่นครับแม่น
แต่ว่า
เพราะว่าขี่รถเราก็ต้องพักผ่อนนำเด้บ่แม่นว่าจะ
ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
ครับ
ไปบัดนี้จังใดก็กลับเนาะ
แม่น
จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะโดยสวัสดีเด้ออ้ายเด้อสวัสดีก่อนสบายดี
เป็นกำลังใจอ่ะสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ